สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสองเสือ สองเสือสองสิงห์โคจรมาเจอกัน Komatsu PC 200รุ่น 8MO ตัวท็อปหรือว่า M0 นะครับ เจอกับ KOBELCO SK 200รุ่น Super XM คอมมันเร็วทั้งคู่นะครับ คอมมันเร็วทั้งคู่ แต่ KOBELCO นั้น4สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว เจ้า Komatsu นี่6สูบเทอร์โบคอมมันเร็วครับ เสียงกระหึ่มทีเดียว หน้าดิน ขุดอ่างเก็บน้ำนะครับ เปิดหน้าออกก่อน <laughs> โอ้ ป๋านี่จัดเต็มครับอาจารย์มะ บรมอาจารย์มะ <laughs> โอ้ วันนี้น่าจะส่งท้ายปีเก่าครับวันที่ 29 ทำงานอีก2 ชั่วโมงนี้หยุดเลยครับหยุดยาว 30 31 วันที่ 1 วันที่ 2 3 4นู่นนะ5ลงงาน สงสัยจะใช้หมดผีเปล่าครับเนี่ย กระหึ่มทีเดียว ส่วน Super XM ก็ จัดเต็มเหมือนกันครับ ส่วนทรงองค์เอวก็ รอคนละแบบครับสีคนละสี สำหรับอาจารย์มะก็ทีมงานธนบุรีครับหรือว่าเสียแสบ ตัวนี้แกะกล่องมา งวดน่าจะเพิ่งเสร็จครับนะเพิ่งจะเสร็จงวด เอพังหรือเปล่าครับเปิดประตูทำงานเนี่ย <laughs> เหมือน BC 70เลย20 ตันครึ่งครับน้ำหนักปฏิบัติการ ก็พอๆกัน นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น 10 นั้น 21 ตัน สำหรับเจ้า M0 แล้วก็ Mark 10 ก็ 21 ตันครับ Super X ก็ 21 ตันนะพอๆกัน พอๆกับ Mark 10 เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับฮีโน่4สูบเทอร์โบ common rail JO5E-TG รีดมาได้ประมาณ 155 ตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที ส่วนเจ้า M0 นั้น Cummins ครับ 6 สูบ common rail รีดมาได้ 138 ตัว วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาทีครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กและ 3 แฉกเหมือนกัน กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้สำหรับ M0 แต่ XM นั้นไม่มีนะครับ มีแค่กรองดักฝุ่น แต่ว่าเป็น Mark 10 ก็พัฒนาขึ้นมามีกรองมีกล้องนะครับ ก็ โรงงานอยู่เมืองไทยทั้งคู่นะครับ ประกอบอยู่เมืองไทย ขายอยู่เมืองไทยโตอยู่เมืองไทย นะครับ เครื่องกีเบียดกันครับ 0.90 ลูกบาศก์เมตรกับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร สวิงก็ประมาณ 11 รอบต่อนาที โกเบโก้ประมาณ 12 รอบครับ แต่ขึ้นอยู่คนขับนะ นี่ระดับปรมาจารย์นะครับปรมาจารย์ตักมอมะ จัดให้ แล้วก็ปรมาจารย์ ปาทุยอาจารย์ทุยปรมาจารย์ทุยแล้วก็อาจารย์กบอาจารย์ออสโอ้ ขึ้นมานะครับ แต่อาจารย์มะนี่หรือว่าปรมาจารย์มะนี่แกขับรถสุดยอดครับเนาะ ขับมาหลายปีแล้ว ไม่ต่ำกว่า30 ปีครับ ข้างในรถนี่สะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีทรายแม้แต่เม็ดเดียวครับ สะอาดจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูก็ได้ครับ ดูการแต่งตัวของแกครับไม่เหมือนคาวบอยเลย ได้ข่าวว่า แต่งงานใหม่อะ <laughs> สละโสดอีกรอบหนึ่ง ช่วงล่างไบเทค 80 เซนเหมือนกันครับ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวปกติ โอ้บังเอิญซูเปอร์เอ็กนั้นกำลัง ดึงขอบนะครับ ดึงขอบที่ว่าปั้น กันขั้นน้ำดึงออกมาก็อาจจะ ไม่ได้ฟัดกันหน่อย หน้าดินสวยมากครับ เสียงเขานี่กระหึ่มจริงๆมีระบบ GPS ระบบ Comtrack นะครับทุกค่ายปัจจุบันเนี่ยรถขุดนี่มีกันเยอะ เช็คว่ารถนั้นอยู่ที่ไหนตำแหน่ง ทำงานที่ไหนชั่วโมงบินเท่าไหร่รู้หมดครับ ปัจจุบันรุ่น 10 ก็เป็น PC 210 ปุกี้ 1 คิว จากรุ่น 10 กระโดดรุ่น 8 กระโดดเป็นรุ่น 10 ครับ น้ำหนักขึ้นไปอีกครึ่งตันเป็น 21 ตัน ราคาปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณ4 ล้าน 6 ครับ <laughs> เสียงเขาสะใจจริงครับ4 ปียังแจ๋วครับรถเปรี้ยเลย ใช้ไปอีก4 ปีสบายๆครับเนี่ย ช่วงล่างเต็ม โอ้ปีหน้านี่ทีมงานธนบุรีนี่รับทรัพย์อย่างเดียวครับ ห่วงงวดหมดแล้ว สู้กันมาเลือดตาแทบกระเด็นครับ ส่งเดือนละ 80,000 มั้งครับ 80,000 80,000 90,000 48 เดือนนะ โอ้ไม่ธรรมดา เสียงสะใจมากครับเจ้าคัมมินเนี่ย แต่ก็ตีตราเป็นโคมัสึนะครับ ปัจจุบันรถขุดที่ใช้คัมมินก็มีโคมัสึ มี JCB มีลิฟแฮนะครับ มีฮุนได ค่ายไหนอีก ผมมีเยอะเหมือนกัน ก็มีเครื่องคัมมินมีเครื่องฮีโน่มีเครื่องอิซูซุนะครับ มีเครื่องมิซู ที่ใช้กันอยู่ เยอะๆนะครับ ที่ฮิตใช้กัน โอ้ เดี๋ยวหลบหน่อยหลบหน่อย เบี่ยงด้านนี้ครับ วันนี้เล่นเต็มสูบเลยป๋า วันที่29แล้ว พาดูหลายๆค่ายครับ เผื่อท่านดูสนใจยังไงก็ ไปหาซื้อเอา ส่วนจะทำธุรกิจดินก็ต้องคิดดีๆนะครับ ถ้าท่านไม่มีประสบการณ์ก็ ต้องเรียนรู้เยอะๆ เพราะถือว่าลงทุนเยอะ ลงทุนมหาศาลเหมือนกัน เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะลงทุนเยอะ สำหรับอาชีพ ธุรกิจดินขุดดิน นะครับ หรือว่า ธุรกิจก่อสร้างนะครับ รับเหมาก่อสร้างหรือว่าทำถนนหนทางเนี่ยใช้เครื่องจักรเยอะ สองคันนี่เบียดเบียด10 ล้านนะครับ ถ้าซื้อเงินดาวเนี่ยผ่อนเสร็จน่าจะ เกือบ10 ล้านนะครับ ประมาณ9 ล้านกว่า Super XM อาจจะอยู่ไกลหน่อย XM ไม่ใช้ carrier นะครับ ใช้ roller เหมือนกัน มีรุ่นเดียว YN 12ส่วน KOMATSU ก็โรงงานอยู่ที่ชลบุรีครับ เมืองไทยดูแลโดยญี่ปุ่น โอเปอเรเตอร์น่าจะคนไทยวิศวะคนไทยเยอะเหมือนกัน แล้วก็KOBELCO ก็อยู่ที่ปลวกแดงครับระยอง โอ้โยนครับใช้การโยนเลย <laughs> โอ้ ปรมาจารย์มะนี่จัดเต็มจริงครับ ยอมรับแกดูแลรถดีมาก โอ้ ยืนคุยไปคุยมาคนเดียวง่วงนอนพี่น้องต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวพาดู XM ใกล้ๆกันครับ ยังมีอีกคันหนึ่ง <laughs> เอา โอ้ เจอ FC ฮะ FC มาไงวะนะ <laughs> ว่าขับ ทักทายอยู่ อุ้มให้ดูครับ13 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันจบด้วย M0 รุ่น 8 นะครับ แล้วก็ Super XM สองค่ายโคจรมาเจอกันก็ฟัดกันหน้าดูครับ เป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่ง ดูการทำงานก็ดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับ 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ